นี่ล่ะค่ะ การที่คุณพ่อเพิ่นทำโคกหนองนา เพิ่นก็เฮ็ดให้เพิ่นมีอยู่มีกิน
เวลาเราอยากได้กินปลาเราก็มาหาเอาไปกิน
ค่ะ
ก็คือเราเฮ็ดไว้ครับเพื่ออยู่เพื่อกินเราบ่ได้เฮ็ดไว้ถ้าขายนะครับ
ค่ะ
เฮ็ดไว้พอได้อยู่ได้กินเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกัน ว่าเราสิได้กินบ่
มาลุ้นช่วยคุณพ่อเพิ่นเนาะ
หรือว่าขุดบ่อไว้บ่อหนึ่ง เราก็จะบ่ได้ซื้อปลากินเนาะ เราจะซื้อเฉพาะพวกที่เราเฮ็ดบ่ได้หาบ่ได้
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว้าวว้าวเอาขึ้นบ่พ่อ
โอ้ พุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีค่ะ เกษตรบ้านสวนอินดี้ พบพ้อกับแม่ต้อยอีกเช่นเคยเด้อค่ะ มื้อนี้แม่ต้อยอยู่พี้ล่ะค่ะ อยู่ พิกัดก็อยู่บ้านจังคา ตำบลม่วงลาด อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นโคกหนองนาของคุณพ่อณรงค์เกษตรพอเพียง ไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดได้จักปีแล้ว คือได้ร่มรื่น เป็นผลสำเร็จได้กินไม้กินผล หน่อไม้เพิ่นก็งามงาม ไปพบพ้อกับคุณพ่อเพิ่นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคะ
สวัสดีครับ
มาขอแนวทางดีๆ คือได้เฮ็ดโคกหนองนาอันได้งามได้ร่มรื่นขนาดนี้เจ้าคุณพ่อ
ก็ เราบ่อยากเฮ็ดนาเฮ็ดเป็นพืชเชิงเดียวคือ ไอ้ พี่น้องเขาเจ้า
ค่ะ
อันนี้เราก็เลยว่า ว่าอยากเฮ็ดโคกหนองนา
ค่ะ
เพื่อจะได้มีอยู่มีกินหลายๆอย่าง เป็นผลไม้รากไม้ก็
ค่ะ
จะได้มีทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เลยมาปรับเปลี่ยน พื้นที่นา จากการทำนา
โอ้ เดิมที่ตรงนี้เป็นพื้นที่นาแม่นบ่พ่อ
เป็นพื้นที่นาที่ว่า เป็นอู่เขาน้ำ เฮ็ดเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำได้อย่างสมบูรณ์
อืม ค่ะ
แต่บัดนี้ถ้าเรามาเฮ็ด ข้าว มันก็เป็นพืชเชิงเดียว
ค่ะ
เฮ็ดแล้ว เก็บเกี่ยวแล้วก็ต้องมาเฮ็ดใหม่ไถใหม่ทำใหม่
ค่ะ
บัดนี้เราก็คิดว่าอยากปรับเปลี่ยนเฮ็ดให้มันมีพืชผลไม้หลายๆชนิดได้อยู่ได้กิน ก็เลยมาทำการขุดโคกหนองนาแต่โคกหนองนานี่เราก็ไปได้จากโครงการของโคกหนองนาเพิ่น
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณเพิ่นผู้เพิ่นเสียสละ
แล้วเฮ็ดจั่งใดคือได้อยากมาเฮ็ดโคกหนองนา
คือถ้าเราเฮ็ดนาอย่างเดียวเป็นพืชเชิงเดียวแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
เก็บเกี่ยวเสร็จเราก็ต้องมาไถหว่านดำใหม่ขายข้าวปีหนึ่งนาหกไร่ก็สิได้อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท
ค่ะ
แล้วเงิน สองหมื่น กว่าบาทนี่ซั่วสิฮอดยามลงเฮ็ดเราไปซื้อผลไม้รากไม้ต่างๆหรือว่าซื้อปลาซื้อก็หมดพอฮอดฤดูสิทำก็ต้องไปหาทุนมาใหม่ก็เลยว่ามันบ่แม่นบ่แม่นแนวทางของเรา
อ๋อ
ก็เลยต้องมาปรับเปลี่ยนที่นา
ค่ะ
ก็มาขุดบ่อก็ลงปลูกต้นไม้นี่ก็สิหลายอย่างก็มีบักม่วงบักพร้าวไผ่กล้วยแต่ว่าณตอนนี้ครบสี่ปีนี่รู้สึกว่าเราได้กินทุกอย่าง
แล้วที่ว่าพ่อได้มานี่ ทุกอย่างนี่พ่อได้ลงทุนบ่ค่ะ เป็นพวกที่ขุดคลองไส้ไก่ พวก <coughs> ขุดโค ไอ้หนองใหญ่ใหญ่เนี่ย พ่อได้เสียตังบ่ค่ะ เสีย พ่อได้โครงการนี้มาแต่ไส
ก็ส่วนที่เป็นทางขุดนี่คือได้มาจากโครงการโคกหนองนา
ค่ะ
ทางเอ่อพชเพิ่นก็จะมีปีหกสี่เพิ่นมีโครงการโคกหนองนา
ค่ะ
ก็เลยรู้จักว่าเพิ่นมีโครงการนี้
ค่ะ
ก็เลยไปติดต่อติดต่อก็บ่ได้นำเพิ่นดอกคือเพิ่นก็ว่าเออให้ลงไว้เป็นตัวสำรอง
อืม
แต่ก็บังเอิญมันก็มีผู้สละสิทธิ์เฮาก็จังได้มาจุดนี้แล้วเที่ยเนี่ยขุดเพิ่นก็มาขุดให้ฟรีพอขุดเสร็จเพิ่นก็จะมีต้นไม้มาให้
ค่ะ ค่ะ
ต้นต้นให้แล้วแล้วแต่เฮาสิเรียกเอาก็เลยเรียกเอาต้นพร้าวบักพร้าวนี่ยี่สิบต้น
ค่ะ
บักม่วงห้าต้นก็หลายอย่างอยู่ต้นยางนาต้นพะยุงไม้ไผ่กิมซุ่ง
ค่ะ เป็นบ่อจักบ่อพ่อ
บ่อในโครงการของเขานี่คือต้องทำตามโครงการเขา
ค่ะ
บ่อใหญ่จะมีอยู่สองบ่อ
ค่ะ
ความลึกก็สิอยู่ประมาณหกถึงแปดเมตร
ค่ะ
แล้วก็คลองใส่ไก่รอบด้าน
คลองไส้ไก่นี่รอบเลยแม่นบ่พ่อ
ตรง แม่นตรงบน นี่ เขาก็ คู่นี่ความกว้างเขาจะอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดเมตร
ค่ะ โอ
ซึ่ง้ปีแรกเขาจะลงกล้วยเต็มทั้งสองฝั่ง
ค่ะ
ถ้ากล้วยตอนนี้มันสี่ปีแล้วก็เริ่มต้นจะหน่อย
อ๋อค่ะ
ทีเนี้ย พอกล้วยว่ายไป
ค่ะ
เขาก็สิหา เป็นไม้ผล อาจจะ เป็นพวกลิ้นจี้เป็น เงาะเป็นส้มโอมาลงต่อ
อืม ค่ะ
เพราะว่าตอน เขาได้มาจากโครงการเพิ่นก็จะมีบักม่วงน้ำดอกไม้ม่วงน้ำดอกไม้นี่ก็ได้กินไปแล้วสองปี บักพร้าวปีนี้ก็เริ่มได้กินแล้ว บางต้นก็ออกบางต้นก็ ยังบ่ทันออก คือแล้วแต่ต้นใดเขาสมบูรณ์
ค่ะ
จากต้นม่วงนี่ก็ เพราะว่าก็บ่ได้ปลูกหลายปลูกแค่สี่ต้นห้าต้น คือปลูกให้มันมี อยู่ไม่กินหลาย หลายชนิดณตอนนี้นี่มันก็ เริ่มเจริญเติบเติบโตไปแล้ว
ค่ะ
นี่เราไปจังมะพร้าวนี่ก็เริ่มเริ่มสิได้กิน สาเหตุที่ว่า เป็นหยังจังมาเฮ็ดโคกหนองนาแล้วปลูก ต้นไม้หลายอย่างหลายชนิดก็คือว่า ถึงฤดูของแต่ละอย่าง เราอยากกินอะไรเราก็ ก็ สามารถมีได้กิน
ค่ะ
มีหมดทั้งเงาะทั้ง ไอ้ หมักไฟ แต่พวกมูนี่เขาก็ยังบ่ทันได้ ติด ดอกออกผลเพราะว่าต้องใช้เวลาจักหน่อย
แล้วถามพ่อแหน่ การที่พ่อที่มาเฮ็ดโคกหนองนานี่ รอบข้างเขาเจ้ามีแต่ไร่แต่นา มีผลกระทบจั่งใดบ่คะพ่อ
เรื่องผลกระทบนี่ ก็จะบ่มีเพราะว่า เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็เฮ็ดไปของเพิ่นแต่ว่าก็จะบ่มีส่วนกระทบของกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าส่วนจะกระทบก็คือ จะมีกระทบแน่ คือของเฮาเฮา จะบ่ใช้ยา ฆ่าหญ้าหรือว่าสารเคมี
ค่ะ
นี่ก็จะมีบ้างแต่ว่ารอบนอกก็ส่วนมากเขาจะเน้นป่าคา
ค่ะ
เพื่อจะป้องกัน พายาฆ่าหญ้าเพิ่นเข้ามา
โอ้ ค่ะ คือว่าพ่อปลูก ไอ้ ปลูกต้นไม้ไว้ด้านข้างนี่คือว่า หาเพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้า มันจะได้บ่ปลิวมาใส่เจ้าของแม่นบ่พ่อ
แม่นก็สิบ่ได้ปลิวมาใส่พวกต้น้
โอ ค่ะ
ไม้ต้นหยังเฮาก็สิบ่มีผลกระทบ
แล้วมีผู้ว่าให้พ่อบ่ว่า อยู่แถวนี้มันมีโคกหนองนาของพ่อผู้เดียวแล้วมีผู้ว่าให้พ่อบ่นี่
แต่ตอนขุดใหม่ๆ
ค่ะ
ก็จะมีอยู่เพิ่นก็ว่า ให้นาดีๆมาขุดเล่นเฮ็ดหยัง
ค่ะ
ก็คือความคิดของแต่ละคนมันก็จะบ่คือกันเนาะ
ค่ะ
เฮาก็เออทางเพิ่นก็ เพิ่นก็มองบ่เห็นทางอันข้างหน้าว่า ถ้าขุดแล้วมันสิได้กินจั่งใดแหน่เฮาก็เฮ็ดไปตามเฮาเฮา
ค่ะ
พอเมื่อเฮาเฮ็ดได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ก็ไปขายให้ ผู้เพิ่น ทักเข้ามานั่นล่ะ
ค่ะ
นี่จังบักพร้าวนี่เห็นบ่ ก็ได้กิน เมื่อก่อนเฮาอยากกินบักพร้าวเฮาต้องไปซื้อเขาเจ้าลูกละยี่สิบห้าบาทสามสิบ
โอ้
บาทนี้หลังจากนี้ไป เฮาก็จะกินของเจ้าของหรือว่าถ้ามันหลายเกิน
ค่ะ
เฮาก็สามารถเอาไป ขายหรือจะไปแปรรูป
ป๊าด มีแต่ของกินอีหลีค่ะท่านผู้ชม
จังว่าเขียบหรือน้อยนาจังซี่ เฮาก็ปีนี้ได้กินตลอด
ค่ะ
ตั้งแต่เดือน พฤษภามา
ค่ะ ตัวนี้เป็นดะ ไอ้สะเดาสะ
อันนี้เป็นสะเดาทวาย
สะเดาหยังพ่อนี่ โอ้ สะเดาทวาย ค่ะ
ถ้าต้นเขาอายุเขาได้เดี๋ยวเขาก็จะออกดอก อ่าตลอดปี
พ่อปลูกต้นพร้าวทั้งหมดจักต้นพ่อ
ต้นพร้าวทั้งหมดนี่ยี่สิบต้น
แล้วถามพ่อแหน่โคกหนองนาพ่อนี่มีพืชจักชนิดพ่อ คือจั่ง ได้อุดมสมบูรณ์คักแท้ คือมีตั้งแต่เป็นร่มเป็นเงา
ก็ ถ้า
ร่มรื่นดีแท้พ่อ
ถ้าไล่เบิ่งแล้วก็จะอยู่ประมาณได้จัก ยี่สิบกว่าชนิดได้
โอ้ ค่ะ
คือเราคิดนึกว่าอยากกินอันใด พอเรา เบิ่ง ว่าเออต้นไม้ต้นนั้นราคา ร้อยสองร้อยเราพอซื้อมาได้เราก็ซื้อมาปลูกต้นหนึ่งสองต้น
ค่ะ
การปลูกของหมู่เนี่ยเราอย่าไปปลูกหลาย
ค่ะ
ปลูก ต้นหนึ่งทดลองไปก่อนถ้าเขาได้ผล คันเราสิเอามาลงอีกเราจังค่อยเพิ่มค่อยขยาย
ค่ะ
นี่จัง ในโคกหนองนานี่ เราจะบ่ได้ซื้อปลากิน คือ สามปีสี่ปีแล้วปลาเราสิบ่ได้ซื้อเลย
นี่บ่พ่อหนองหนึ่ง
อันนี้ที่เป็นคลองไส้ไก่
อู้
เพราะว่า
คลองไส้ไก่
เรามีเอ่อเรามีปลาของเราอยากมื้อใดเราก็มาจับเอา
ค่ะ โอ้
ก็ข้อนี้แหละข้อดี เราจะได้ซื้อเฉพาะพวกใดที่เราบ่เฮ็ดบ่ได้
โอ
ก็คือเป็น
้
เป็ดเป็นไก่
ค่ะ
ตัวนั้นน่ะเราก็สามารถสิเลี้ยงได้แต่ว่าเราก็ติดปัญหาว่า เราบ่กล้าเฮ็ดเฮ็ดเขากิน
ค่ะ
ไอ้เราก็ตัวนั้นเราซื้อเอา
พ่อมีรายได้จากโคกหนองนาไปพ่อ
พวกน้องหน้านี่ตอนนี้ก็ รายได้ของเขาก็เล็กๆน้อยๆเพราะว่ากล้วยเขาว่ายลงไปแล้ว
โอ้ เฮาก่อนน่ะได้กับกล้วยบ่พ่อ
เออ แม่นถ้าก็ตอน
เฮาก่อนนี่ได้หลายบ่จ๊ะ
ตอนปลูกใหม่ๆกล้วยก็อยู่ประมาณเกือบสองร้อยต้นสองร้อยต้นก็ตีไป
ค่ะ
เครือละร้อย
โอ้
นั่นแหละแล้ววันนี้คุ้มหนึ่ง
ค่ะ
มันก็จะออกมาทุกปีทุกปีบ่แม่นว่าสิออกมาแค่เครือเดียว
ค่ะ
คุ้มหนึ่งจะออกมาอยู่ประมาณ
แล้วทุกมื้อนี้ยังมี
สามสี่เครือ
มีรายได้กับไอ้กล้วยบ่
กล้วยก็มีแต่ว่าห่างๆเพราะว่ากล้วยมันเริ่มจะวาย
ค่ะ อ๋อค่ะ
วันนี้ต้นไม้เฮาใหญ่ก็สิเป็นพวกบักพร้าวเป็นบักม่วง
ค่ะ
บักม่วงเนี่ยถ้าเฮาสามารถทำออกนอกฤดูได้ มันก็จะเป็นราคาอีก
โอ
นี่ปี้ นี้ก็เลยลองมาทดลองว่ามาใส่ปุ๋ย
ค่ะ
บำรุงเขาเพื่อจะให้เขาได้ออกช่วงออกดอกช่วงประมาณเดือนตุลา
ค่ะ
ปกติเขาจะไปออกเดือนธันวา
ค่ะ
ออกดอกเขาก็จะให้เขาออกช่วงเดือนตุลาก็จะได้กินก้อนไอ้ฤดูของเขา
ค่ะ
ราคาเขาก็จะดีกว่าจักหน่อย
ค่ะ
แล้วเขาก็ต้องได้เลยลองมาทดลองเบิ่งส่วนทางด้านในในเขาพุ่นพุ่นก็สิมีพวกละมุดพวกบักไฟนี่แหละ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ การที่คุณพ่อเพิ่นทำโคกหนองนา เพิ่นก็เฮ็ดให้เพิ่นมีอยู่มีกิน
เวลาเฮาอยากได้กินปลาเฮาก็มาหาเอาไปกิน
ค่ะ
ก็คือเฮาเฮ็ดไว้ครับเพื่ออยู่เพื่อกินเฮาบ่ได้เฮ็ดไว้ถ้าขายนะครับ
ค่ะ
เฮ็ดไว้พอได้อยู่ได้กินเนาะก็ประมาณนี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเฮาสิได้กินบ่
มาลุ้นช่วยคุณพ่อเพิ่นเนาะ
หรือว่าขุดบ่อไว้บ่อหนึ่งเฮาก็จะบ่ได้ซื้อปลากินเนาะเฮาจะซื้อเฉพาะพวกที่เฮาเฮ็ดบ่ได้หาบ่ได้
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว้าวว้าวเอาขึ้นบ่พ่อ
โอ้พุด
คุณพ่อเลี้ยงปลานี่เลี้ยงแบบจั่งใดคะนี่
สำหรับการเลี้ยงปลาของเฮา
ค่ะ
เฮาจะเลี้ยงแบบธรรมชาติบ่ให้หัวอาหารคันว่าบ่ให้ก็บ่แม่นดอก
โอ้ ค่ะ
ก็คือสิบกว่ามื้อก็สิมาให้เทื่อหนึ่งเทื่อละโลสองโลพอเป็นล่อเขานั่นจักหน่อย
ค่ะ
ส่วนมากเขาก็จะใส่เป็นฟางกับ
ค่ะ
ปุ๋ยคอก
อ้าว พ่อคือว่าเป็น ให้แบบเป็นธรรมชาตินี่ มันเป็นปลาพวกตระกูลใดพ่อ
อยู่ในนี่เขาปล่อยไว้นี่ก็ส่วนมากก็จะเป็นปลากินพืชเป็นปลานิ่นปลาตะเพียน
โอ้ ค่ะ
ปลาใหญ่เขาก็จะบ่ค่อยเน้นปลากินเนื้อเขาสิบ่เน้น
แล้วปลานี่พ่อได้ขายไปจ้ะ
นี่ ปลานี่เขาบ่จับขายเพราะว่าเขาเอาเลี้ยงไว้พอเฉพาะไว้ถ้ากิน
โอ้
คือเขาก็จับกินไปแน่เขาออกแม่แพร่ลูกไปนำ
ถ้าขยายพันธุ์
นี่จังเห็นห้อยเป็นหลักนี่
ค่ะ
ตรงนี้คือเห็ดเป็นแซนด์วิชไปถ่ายเขานี่เขากินหมดแล้วช่วงนี้มันบ่มีฟางก็เลยต้องปล่อยทิ้งไว้
โอ
เดี๋ยวถ้าเกี่ยวเขาแล้ว
้
มีฟางเขาก็จะเฮ็ดรอบบ่อ
ค่ะ โอ้
เนี่ยเขามาทางในนี่เขาก็จะมีต้นไม้หลายอย่างจังนั้นต้นนี้ก็เป็น ลิ้นจี่นครพนม
โอ้
ลิ้นจี่ต้นนี้ปีที่แล้ว เห็นดอกเขาออกมาอยู่สองสองสามอัน
ค่ะ
แต่เขาบ่ติด
ค่ะ
น่าจะเป็นเพราะว่า เขายังไม่ทันแข็งแรงพอ
ค่ะ
แต่ว่าพื้นที่เขาว่างหลายได้อบัดนี้ ทั้ง ที่เขามาที่แรก เขาก็จะเอาต้นนี้เราไปลงเป็นลิ้นจี่เขาก็เลยเลยตอนไว้
โอ้ ค่ะ
ตอนจริงไว้เพื่อจะ นำไปขยายต่อ ก็จะตอนไว้ประมาณสี่ตุ่มห้าตุ่ม จากที่ว่าแทนเขาที่สิไปซื้อ
อืมจะขยายพันธุ์ต่อ ค่ะ
ต้นไม้ต้นหนึ่งก็ ร้อยเจ็ดสิบแปดสิบเขาก็บ่ต้องไปซื้อเขาก็มาตอนเอา
โอ้ อันนี้เป็นไผ่หยังพ่อ
ทางด้านนั้นก็จะเป็น ไผ่สร้างมน เป็นไผ่ใส่ล่ำ
โอ้
นี่ล่ำเขาจะตรงจะไง
ค่ะ
นี่ ไผ่สร้างมนก่อนนี่เพิ่งจะได้ปีเดียว
โอ้ปีเดียวค่ะ
นี่ ต่อไปเขาก็จะได้ใส่ล่ำเขาแล้วสิไปเป็นเฮ็ด
ค่ะ
เถียงหน้าหรือเฮ็ดหยัง เขาก็จะสามารถตัดเอาล่ำเขาไปเฮ็ดได้
ค่ะ ไต่ลงมาทางดินนี่ก็เป็น
ตั้งนี้ก็จะเป็นทั่ว
พืชตระกูลสั้น
นี่ นี่เป็นเพือก ตำเตี้ยเลียดินเขาเอิ้นตำเตี้ยเลียดิ้น
โอ ค่ะ
เป็นตระกูลตระกูลไอ้ล้มลุกพวกนี้พืชล้มลุก ปลูกทั่วปลูกแตงตัวมูนี่ก็ทำรายได้อยู่แต่ว่าก็บ่ได้หลายแต่ว่าเขาก็พอได้ใส่ได้จับได้บาย ตั้งนี้ก็เป็นส้มโอ แล้วก็บักไฟนี่เขาจะปลูกไว้ทุกอย่างทุกชนิด
โอ้มีทุกแนวค่ะ
เพื่อจะให้มีอยู่มีกินทุกอย่าง เวลานั้นก็จังจะบ่ได้ซื้อ นี่แหละครับจะประมาณนี้แหละ อยู่ในโคกหนองนา
ค่ะ
นี่ด้านด้านนี้ก็จะเป็นต้นมะนาว มะนาวเราก็ปลูกไว้ต้นเดียวพอส่ำเราสิกินบ่ต้องปลูกหลาย ถ้าต้นเดียวนี่ก็กินบ่หมด ด้านข้างๆต้นมะนาวนี่ มันก็ได้ปลูกแตงไว้แต่ว่าแตงเพิ่นก็เริ่มไหวแล้วเดี๋ยวก็ต้องเอามาลงใหม่ จังมะนาวเนาะเราปลูกต้นเดียวหรือว่าคันอยากขยายต่อไปก็ค่อยมาตอนกิ่ง
เอาพ่อคือเห็นเป็น ไอ้ พลังงานแสงอาทิตย์
ตัวพลังงานแสงอาทิตย์นี่ ถ้าเราบ่ใช้
ค่ะ
เวลาตกหน้าแล้งมา น้ำในบ่อเรามันจะลด
โอ้
บัดนี้พอน้ำในบ่อลดเราก็เลยมาเจาะบาดาล
ค่ะ
ใช้ พลังงานแสงอาทิตย์ดูดน้ำขึ้นมาเก็บกักไว้
ค่ะ
เพื่อจะทำนาปังคือยัง เขาเจ้า
โอ้
โดยที่ว่าเราบ่ต้องไปซื้อน้ำ
ค่ะ
แล้ว ที่เราได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์คือ ไฟฟ้าเรามาบ่ถึงมันไกลบ่สามารถที่ ต่อไฟฟ้ามาได้
อืมค่ะ
เราก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เมื่อมาใช้เบิ่งแล้ว ก็เขาจะประหยัดดี โดยที่ว่าเราบ่ต้องจ่ายเงินจักบาทนี่
ค่ะ
ต้องทีเดียวก็จบ
ค่ะ คุณพ่อคลิปนี้ก็บ่รบกวนคุณพ่อหลาย ไอ้ ฝากถึงพี่น้องเราผู้ที่เพิ่นอยากเฮ็ดคือคุณพ่อเบิ่งแหน่ เพราะว่าอันใดก็เขียวชอุ่มไปเบิดเนาะคุณพ่อเนาะ
ก็ สำหรับ พ่อแม่พี่น้องเรา ท่านที่ ก็ยังเฮ็ดเป็นพืชเชิงเดี่ยวอยู่ ถ้าอยากมีอยู่มีกิน
ค่ะ
ก็ทดลองเบิ่งว่า เราสิเฮ็ดจั่งใด
ค่ะ
ถ้าว่านาบ่หลาย
ค่ะ
ไร่หนึ่งก็สามารถเฮ็ดได้ ไร่หนึ่งนี่เราขุดบ่อไปซะหนึ่งงาน แล้วก็ตีคู ใหญ่ๆขึ้นไปอีก ก็จะเสียพื้นที่ไปจักสองงานเหลืออีกสองงานเราก็ไปดำนาไว้ถ้ากินก็ได้ บน
บ่อึดอยู่อึดกินแม่นบ่พ่อ
เอ่อบนหลังคู
ค่ะ
เราปลูกได้ พืช อย่างน้อยๆยี่สิบชนิด ก็จะสามารถมี อยู่มีกินไปตลอดแล้วในบ่อนั่นขุดเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
เราปล่อยปลาครั้งเดียว
ค่ะ
เรากินไปได้เป็นสี่ปีห้าปีเราบ่ต้องไปสาสามารถ
ค่ะ
จับกินได้ตลอดเวลา
ค่ะ
ถ้าพี่น้องเราอยาก นั่นก็ลองเบิ่งจักหน่อยอย่าเฝ้าลองหลายถ้าเจ้าของมักเจ้าของชอบ
ค่ะ
เฮ็ดเออแล้วโอเคมันได้ผล ถ้าผู้หน้าหลายๆอยากขยายต่อก็จังค่อยเฮ็ดต่อไป
ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้ความรู้ดีๆ แล้วก็มาให้ชมโคกหนองนาสวยๆร่มรื่นดีค่ะ คุณพ่อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคุณพ่อเด้อ คลิปนี้ ก็ลาพี่ลาน้องเฮาไปซะก่อน ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ